เมื่อเหล่าอสูรออกอาละวาดมันก็เป็นหน้าที่ของนักล่าอสูรอย่างผม
เออเดี๋ยวนะพี่ชาย ปกตินักล่าอสูรนี่มันต้องใช้ดาบไม่ใช่เหรอ
ฮึดาบไม่จำเป็นเพราะว่าฉันคือผู้ใช้ปราณคนคอน
ประตูมีกรคนคอนมีปืนนะอยู่เนอะส่งผมชื่อขุนทองเป็นนกเอี้ยงสื่อสาร
ไปแล้วสมองสมองพวกมันน่ะหนักแล้วเอากัน
โคตรอภิมหากาพย์นักล่าอสูรปราณคนคอน
เอ๊ะ
เอ้เดี๋ยวนะคนคอนนี่ภาคอีสานเปล่าวะ
คนคอนก็คนใต้จะมาเป็นคนอีสานได้ไง
ก็ขอนแก่นไง
แล้วสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกมไปลากหัวคมๆก็นี่เลยเพจพ่อมด
แยบ แยบ แยบ
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่
แยบ แยบ
Open ไอ ดีกับคนคอนเท่านั้น
แยบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างประตูมีกรแต่ที่นอนยอนยังว่างนะจ๊ะ
จริงเหรอ
สาวๆคนไหนโอ้
จิว
แกเจ้ายอน
เฮ้ เฮ้
อสูรข้างขึ้นที่หลัง
ขึ้นที่หลังแล้วมันเกลื่อนหรือเปล่า
วันนี้แกดวงกุดแล้วที่มาเจอฉันที่เป็นเสา
ฮะ อะไรวะ เสาหลัก
เสาโคโยตี้
เอาที่สบายใจเลยเพื่อน
ปราณคนคอนกระบวนท่าที่หนึ่งลากหัว
ไปละ
นั่นเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนี่หว่า
คมคมเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอเพื่อ
จัดการเลยลิศสวยเดี๋ยวนะอสูรโดนแสงอาทิตย์ได้ด้วยเหรอ
อสูรพวกนี้ทนทานต่อแสงอาทิตย์แต่ไม่สามารถทนทานต่อแสงไฟหน้าห้านหมอลำได้
ฟุตฟิตฟุตฟิตเออเออบาคาดาฉันได้กลิ่นอสูร
มาแล
นั่นมั้น
ว
อลิส
นี่ไง
อสูรข้างขึ้นที่หน้า
เออเดี๋ยวนะเนี่ยมันสิวป่ะนะ
ปราณคนคอนกระบวนท่าที่สอง้
ฮะ โอ ย
ลากหัวระยะสั้น
ถ้าจะซูมใกล้ขนาดนี้ไม่เอาพานท้ายปืนมาเคาะหัวหนูเลยล่ะ
นาดีนั่นมันเฟนิกซ์อสูรข้างขึ้นที่เป้า
สังคังปะล่ะ
เฮ้อ เจอปราณคนคอนกระบวนท่าที่สามยิงธรรมดาไปยังไงล่ะ
เอาตามที่คุณพี่สบายใจเลยครับแถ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 
เฮ้ยแกอีกแล้วเหรอข้างขึ้นที่เป้า
นี่ไง โอ้สังคังปะล่ะขึ้นที่เป้านี่วันนี้คือวันตายของเจ้า
แข็งตัว อย่านะ
ค้างคืนค้างแรมไม่สนหรอกค่ะแต่ข้างบ้านกรุณาจ่ายดอกด้วยค่ะ
อ้าวนี่มูซันยังไม่จ่ายดอกอีกเหรอ
ก็แง่สิคะ เบิกไปซื้อโลชั่นกันแดดสามร้อยตอนนี้เป็นหนี้สามล้านแล้วยังไม่จ่ายเจ๊เลย
โอ้โหจากมูซันจะได้กลายเป็นมูมาหน้าในการหาตังค์ใช้หนี้ก็คราวนี้แหละ
ไม่ได้การอสูรอยู่กันเยอะเกินไปทุกคน
จะไปไหนคะโอ้ย โซตัวความรัก
ถอนกำลังเร็ว ทุกคนเออ
โอ้โหไปละ
นั่นมันแกอีกแล้วเหรออสูรข้างขึ้นที่เป้า
ว่าไง สังคังบ้าน่ะขี้เกียจตบมุกให้แล้วนะเพื่อนไปละ
ปราณคนคอนกระบวนท่าที่หนึ่งลากหัวคมคม
นี่ใช้ลูกกระสุนราคาถูกปะเนี่ยเหม็นเหม็น
นักล่าอสูรทุกหน่วยเตรียมพร้อมต่อสู้ข้าได้กลิ่นอสูรเออ เอออย่าบอกว่า
แช่แข็งเลยค่ะ
นั่นมัน เออจริงด้วย
นี่ไงคะ
เตียวเซียนอสูรข้างขึ้นที่ผัวไปมีกิ๊ก
อะไรยะ ฮะฮะฮะเดี๋ยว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 เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อสูรข้างขึ้นที่ผัวไปมีกิ๊ก
อ้าวลิโป้เกม
โอเคกันรีบมาจบเลย เดี๋ยวรีบกลับบ้านไปเคลียร์กับมันนิดหน่อย
ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านกรุณากดไลค์เพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ลิโป้
เอองั้นงั้นเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็สามารถชนะได้แบบสวยงามเออถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วข้าไปแล้วนะบาย
ลิปโป้ค่ะ
จ้าว่าไงที่รัก
มีคำถามง่ายๆสั้นๆนะคะ
ฮะ
อีนี่คือใคร
ฮะอะอะฮะ
ตอบค่ะ
เดี๋ยวที่รักใจเย็นๆระวางปังตอลงก่อนที่รัก
ว้า